โหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่ง Gaming นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาทำเหมืองแร่กันครับผม เพราะว่าถ้าเราเลเวลสิบเนี่ยเราจะสามารถสร้างฐาน อันที่สองได้ ผมแนะนำให้สร้างเหมืองนะครับผมนะก็สิ่งสำคัญในการทำเหมืองนะก็คือไอ้นั่นครับผมค้างคาวเดี๋ยวเรามาจับค้างคาวกันก่อน ค้างคาวอ่า ไนวิ่งไม่เอาอะ Actor โอเคผมจับค้างคาวว่า ผมไม่กล้ายิงผมกลัวมันตายอ่ะผมเลยจะเอาม้าเนี่ย ที่เลเวลสิบหกเนี่ยไปตีมัน แล้วมันไปไหนอ่ะ หมดซะหมดซะดิ ผมไม่เคยใช้เลยนะม้าเนี่ยผม อ๋อ พาราไซครับผม โอ้นอนกูเด้งเลย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก็บม้าก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันฆ่า คือค้างคาวเนี่ยมันจะออกมาแต่ตอนคืน เพราะฉะนั้นขี้เกียจมาหาครับผมแต่มันดีมากเลยนะค้างคาวอ่ะโอ้ไม่ได้อ่ะ ทุบแม่งดิ ลดเลือดมันอีก มันเป็น monster บิน monster บินอ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขี้เกียจใช้บอลเขียว เปลืองครับผม อ่าได้ละอ่าเดี๋ยวมาดูกัน ค้างคาว อ่ะเดี๋ยวเราวาร์ปกลับบ้านก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำเหมืองหินกันยังไงครับผม คลิปนี้ก็ เดี๋ยวเราจับค้างคาวเสร็จแล้วก็คือสิ่งที่เราต้องใช้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป หา ไปดูเหมืองที่ผมทำไว้แล้วจากนั้นเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างงี้แล้วก็วิธีทำเนาะ ไปกลับบ้านก่อนครับผม ไปดูค้างคาวสิ ค้างคาว นี่ครับผมจับมาใหม่เนาะ โอ้จริงซะด้วยเห็นไหมว่าทำไมเราต้องใช้ค้างคาว เราใช้ค้างคาวเพราะว่าเขามี เอ่อเขามี skill ที่เป็นขุดแร่ เลเวลสอง เห็นไหมมีขุดแร่เลเวลสองครับผมเพราะว่า เอ่อช่วงกลางเกมเนี่ยเราจะ ต้องใช้ไอ้แร่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ไอ้แร่เนี่ยครับผมเนี่ยเนี่ย อเนี่ยเยอะมาก คือคุณจะไปพัฒนาต่อไม่ได้นะถ้าคุณไม่มี การใช้ตัวแร่โลหะเพราะว่าเราเป็นยุคไม้ยุคหินมาเนาะเราจะต้องทำการ วิวัฒนาการมาใช้พวกโลหะแล้วอะไรเงี้ยก็จะมีไอ้ตัวเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วมันจะหาค่อนข้างยากคือมันต้องขุดจากหินแบบนี้เนาะ แล้วเวลาขุดมันก็จะหนักอะไรเงี้ยมันก็จะเก็บมาได้หน่อยนึงอ่าแล้วเราก็มาหลอมมาอะไรอย่างงี้ซึ่งมันจะดีกว่าถ้า ไอ้เวลาเราทำอัปเกรดฐานจนถึงเลเวลสิบเนี่ยแล้วเขาจะให้ base ที่สองมา base ที่สองอ่ะผมเลยแนะนำว่า base ที่สองเราควรจะทำ base ที่เหมืองครับผมเนี่ย ทำ base ที่เหมืองแล้วก็ถึงเวลาเราก็ไปเก็บแร่มาเผาถึงเวลาเราก็ไปเก็บแร่มาเผาเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะ ก่อนอื่นนอนกันครับอ่ะแม่งมืดครับผมเอานอน หลับปุ๋ย ไก่ขันเฉย โอเค ปึ๊ก อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูบ้านผมกันเนาะ บ้านผมอยู่ตรงบ้านที่สองผมอยู่ตรงนี้ อ่ะผมให้ดูคร่าวๆว่าจุดทำแร่เนี่ยมันมีตรงไหนบ้าง คุณก็เซฟรูปไปดูเองไงที่ผมเจอนะก็จะมีเนี่ยเห็นไหม อ่าหนึ่งครับผมที่เป็นรูปอ่าแท่งทีเหล็กเนี่ยเห็นไหม pickaxe อะหนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ดครับผมเจ็ดจุดนี้เนาะถ้าคุณเดินคุณบินไปแถวจุดเจ็ดจุดนี้อ่าคุณก็จะเจอเจอยังไงอ่าเดี๋ยวเราไปดู ฟึงอ่าผม warp ไปบ้านตรงนี้ ไปกดโดนนั้นอึ๊บโอเค ไป นี่มันจะเป็นแบบนี้ครับผมมันจะมีแร่เยอะนะเห็นไหม แร่โลหะเนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะเลยอ่าแล้วก็ ใส่ทำบ้านทิ้งไว้อ่า แล้วก็มีตัวอ่า เพิ่ม เห็นไหมเก้าสิบแปดอันอะเนี่ยอ่าหนึ่งร้อยอันเห็นไหม ทั้งที่เราไม่ได้อยู่บ้านเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะเราก็ต้องมาทิ้งไว้เฉยๆอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง สิ่งที่จะเป็นคือ monster หรือ pokemon เนี่ยที่มันสามารถมันมี skill ขุดแร่เลเวลสองซึ่งในที่นี้อ่ะผมจะมีค้างคาวหนึ่ง สองช้างสาม สามตัวเนาะ อ่ามีสามตัว พอมีพวกเนี้ยอ่ามันก็จะคอยขุดแร่ละสิ่งต้องมีอย่างที่สองคืออะไรคือ monster ที่ทำ farm ครับผมเพราะว่า เราจะทำอาหารไว้ให้เขาหน่อย เพื่อที่ อ่ามันจะได้มีอาหารกินกันไม่อดตายเนาะ monster ทำ farm monster ขุดแร่แล้วก็ monster ที่มี การ ขนของ อ่า แล้วก็ monster ที่มีการรดน้ำอ่าซึ่งพวกนี้มันแล้วแต่ว่าคุณมีตัวอะไรคุณสามารถทดแทนกันได้เช่น ไอตัวกระเบนเนี่ยนี่เห็นกระเบนไหม ไปดูกระเบน อ่ากระเบนเห็นไหมมันสามารถขนของได้ด้วยแล้วก็มันสามารถรดน้ำได้ด้วยอ่า ส่วนตัวนี้ ลิฟมังก็คือสามารถ ปลูกได้ แล้วก็สามารถสร้างได้การปลูกเดี๋ยวขอดูขอดู skill กันนะ อันเด็ก ลิฟมังลิฟมังลิฟมัง ลิฟมังตัวไหนวะ ลิฟมัง อ่าลิฟมัง มี planting ครับผมแล้วก็ มี catering catering ก็คือการเก็บเกี่ยวเนาะ คือ planting เนี่ยคือการปลูก catering คือการเก็บเกี่ยวนะครับผมเพราะบางทีถ้ามันมีแต่ planting เนี่ย มันปลูกมันโตมันเก็บไม่ได้นะอ่า ปลูกเก็บ แล้วก็ แต่ที่สิ่งสำคัญคือต้องมีตัวที่มี transporting ด้วยนะครับผมเพราะว่ามันจะต้องคอยเก็บแร่เอามาใส่กล่องให้เรา เห็นไหม ร้อยสามสิบเลยเห็นไหมนะอ่า นี่นะตรงนี้ก็ เป็น ตอนนี้ผมปลูกเป็นเป็นวีทครับผมวีทสองอันเนาะมันแล้วแต่คุณจะปลูกวีทปลูก เอ่อโอ้คุณจะปลูกปลูกวีทปลูกไอเบอร์รี่ได้หมดตัวอาหาร แล้วแต่เลย คือไม่จำเป็นนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องมาทำอาหารแบบนี้ก็ได้ นี่ผมตอนนั้นผมไม่รู้ทำอะไรผมทำอะไร ถึง เพราะถ้าคุณทำอาหารแบบนี้ปุ๊บอ่ะ แปลว่ามันจะต้องใช้ไฟนะเราจะต้องมีตัวไฟด้วย อ่า แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้นะแต่ถ้าทำก็ได้แล้วแต่เพราะยังไงเราก็มาเก็บได้อยู่แล้วเราก็มาเก็บทำเราก็คือเก็บทำคืออะไรอย่างถ้าคุณปลูกเป็นเบอร์รี่คุณก็เอาเบอร์รี่มาทำอาหารเป็นเอ่ออีกอันหนึ่ง พอได้อาหารเสร็จก็เอามาใส่นี้ไว้ให้เขาอะไรอย่างนี้ครับผม อ่าพวกนี้ไม่จำเป็นเลยพวกนี้ไม่จำเป็นเผานี่ อืมแล้วแต่ครับผม คุณอาจจะเผาที่นี่ หรือคุณจะไปเอาเก็บแร่ไปเผาที่นู่นเลยก็ได้ถ้าเผาที่นี่คุณก็จะสบายหน่อยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องขนแร่กลับบ้านไป แต่ถ้าเผาที่นู่นอ่าเผาที่ฐานหลักเราอ่าคุณก็ต้องขนแร่ไป อ่า แล้วแต่คุณเลยนะครับผมว่าคุณจะจัดสรรยังไงอะไรอย่างนี้สิ่งที่ต้องมีอ่ะ ทวนกันใหม่สิ่งที่ต้องมีเตียงครับผมให้พอกับจำนวนสัตว์ มีแหล่งอาหารสักสองอันก็ได้เนาะ แล้วก็มีถาดอาหาร แล้วก็มีไฟที่เอาทำอาหาร เหลือไว้ แล้วก็มีกล่องหนึ่งอันไว้ใกล้ๆกับ power block กล่องทำอันเดียวพอนะครับผมมันจะได้วิ่งเอามาใส่ที่เดียวกันหมดไม่งั้นมันจะสเปะสปะ แล้วก็เตาอันนี้ เตาอันนี้มีหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่ว่าคุณจะเผาที่ไหนคุณจะหลอมที่ไหนเนาะ ถ้าคุณหลอมที่นี่คุณก็ต้องใส่ monster ไฟไว้ด้วยถ้าคุณไม่หลอมคุณก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็อีกอย่างก็คือน้ำพุร้อนครับผมให้สัตว์มันลงอ่างคลายเครียดกันหน่อย อ่า ปึ๊บเดี๋ยวสิได้เท่าไหร่ร้อยสี่สิบสี่แล้วผมโอ้โหอ่ะเราลืมเลยนะเรามีตัวใหม่มาเนาะ เรามีตัวใหม่มาเป็นอ่าค้างคาวตัวใหม่ โชว์เพิ่มกำลังผลิตครับผม ตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมดูที่ตัวนี้เอาออก โอ้ตัวนี้ได้ทั้ง ปลูกได้ทั้งเก็บเกี่ยว ตัวนี้อ่าปลูกอย่างเดียวแต่เลเวลสอง ช้างอ่ะไม่เอาตัวนี้ไม่เอาแล้วก็เราก็ใส่เป็นปลากระเบน อ่ะปลากระเบนใส่ไป นี่ ตอนนี้ขุมกำลังเราก็จะมี หนึ่งสองสามสี่ห้าตัวนะผมขุดแร่ห้าตัวนะ อ่า ขุดแร่ห้าตัวโอ้ยปลากระเบนมึงไม่ขุดแร่หรอมึงไปขนของใช่ อุลคันกระบาลจริงๆ อ่าแล้วก็ ถ้าอย่างตัวดำๆเนี่ยอ่าไอตัวนี้มันทำงานกลางคืนนะผมบางทีมันทำงานคืนมัน บางตัวอยู่กลางวันบางตัวอยู่กลางคืน เอากลับบ้านโอ้น้ำหนักเกินครับผม ต้องค่อยๆไปแต่จริงๆทำได้นะคุณหยิบตรงนี้นะแล้วคุณโยนเนี่ยแล้วคุณมาเดินตรงนี้ปึ๊บแล้วคุณหยิบแล้วก็วาร์ปไปวาร์ปกลับบ้าน แล้วก็ไปโยนไว้ที่บ้านเดี๋ยวคนแมงมันก็เก็บเองครับผมเนี่ย นี่เห็นไหมโอ้โหขยันขันแข็งขยันขันแข็ง นี่เป็นแหล่ง transport นะ transport ถ้าจะให้ดีมันก็เปลี่ยนพวกเอ่อ monster transport เนี่ยเปลี่ยนก็ได้ เปลี่ยนเป็นแบบว่าเลเวลสองหรือว่าอะไรอย่างงี้ อ่าตัวนี้ก็ดูว่า ซึ่งตรงนี้มีเก็บเกี่ยว อ่าไก่นี่เราไม่เอาก็ได้นะ เห็นไหม ไก่เราไม่จำเป็น เพราะว่าเราเอาเป็น chipmunk ดีกว่าใช่ไหมอ่าเอ้ย lifmunk เห็นไหมอ่า คือ skill เขาเยอะกว่าแล้วเราเอาใหม่เลยอ่าเราเอาใหม่เลยดีกว่า ปึ๊บอ่าเดี๋ยวผมเอาใหม่เลยนะ ซึ่ง มันจะได้รู้หน้าที่กันเนาะ พวกนี้คือแต่ก่อนไม่มีม่อนของนะ ก่อนอื่นก็เอาตัวขุดมาก่อนอ่าขุดแร่ ขุดแร่ สอดกันเนาะขุดแร่ อ่าขุดแร่ พึ่ง หมูไม่เอานะ หมูถ้าเอามาเขาก็จะขุดขุดหินแล้วแต่ แต่ผมไม่ค่อยเอาเพราะเพราะว่าตอนแรกผมเอามาแล้วมัน ปลากระเบนกูไปไหนวะ เออ นี่ไง อ่า ขุดแร่ห้าตัวละอ่าโอเค ขุดแร่ห้าตัว เนี่ยคือผมวางพวกนี้ผมวางทับจุดเกิดหินนะ เพราะว่า มันมัวไปขุดหินมันไม่ขุดแร่ ผมงอนมันผมเลยลบทิ้ง อ่า ขุดแร่ห้าตัว ต่อไปเราต้องการอะไร เราต้องการตัว รดน้ำ ปลูกผักแล้วก็เก็บเกี่ยว อ่า ดูไอ้ปลากูเป็นรดน้ำอยู่นู่นน่ะ โอ้โห โอ้ดิ อ้าวค้างคาวไปเก็บ ค้างคาวมันเก็บเกี่ยวได้หรอวะ นั่นไงค้างคาวเก็บเกี่ยวสองครับผมเขาไปเก็บเกี่ยวไม่ยอมมาขุดแร่ เพราะว่ามันไม่มีคนเก็บ เออ มา นี่ครับผม ปลูกผัก อ่า แล้วก็เก็บเกี่ยว ตัวสองตัวนี้ปลูกผักเก็บเกี่ยว เดี๋ยวเราลองดู ตัวนี้น่าสนใจ นี่เหมือนกัน ลิงก็เหมือนกัน ปลูกผักเก็บเกี่ยว อ่า ลิงดีกว่าครับผม เพราะว่าลิง ลิงมีปลูกผักมีเก็บเกี่ยวที่เราต้องการแล้ว ลิงยังมีอ่าตัว transport ด้วยนะ ขนส่ง เห็นไหม งั้นเราต้องดูสิ่งที่สำคัญก่อน สิ่งสำคัญคืออะไร คือ รดน้ำครับผม อ่า ผมเล็งไว้แล้ว นี่รดน้ำ แต่ว่า อ่ะ ตอนนี้รดน้ำได้ด้วย แล้วก็ รดน้ำเลเวลสองด้วยนะ แล้วก็มี transport ด้วย ยี่สิบสาม ดู skill ด้วยนะ ดู passive ด้วยนะครับผม pattern pattern คืออะไรอ่ะ มาดูนะ อ่า เครียดบ่อยครับผมเนี่ย work speed อ๋อหตัวนี้จัดว่าเด็ด อ่ะผมเอาตัวนี้แหละ อ่ะ เราถึงผมลองใส่รดน้ำตัวเดียว อ่า รดน้ำตัวเดียวนะ เพราะว่าเลเวลสอง ผมลองตัวเดียวพอ แล้วก็ปลูกผัก อ่า โหนี่ปลูกเลเวลสามเลยนะครับผม คือผมจะลองใส่แค่ตัวเดียวดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ปลูกเลเวลสอง นี่ตัวนี้ ดีนะครับผมเนี่ย เห็นไหม มีปลูก มีเก็บเกี่ยว มีอ่า transport แล้วก็เป็นเลเวลสองด้วย อ่า ตอนนี้เรามีรดน้ำแล้ว เอาปลูก เก็บเกี่ยวเลเวลสอง อ่ะ ซึ่ง แล้วก็ ตัวนี้ก็เก็บเกี่ยวนะ คือมันจะดูง่ายนะ ถ้ามันแบ่งหน้าที่กันดีๆอ่ะ แต่ถ้าแบบนี้มันจะอเนกประสงค์ อ่ะ จุดไฟมาหนึ่งตัวสิ ล็อบบี้ นี่คือผมดูตัว skill นะผมนี่เอามาทำอาหารตัวหนึ่ง ทำอาหารมาข้างล่างอ่าทำอาหารตัวหนึ่งแล้วก็ รดน้ำ อ่า เก็บเกี่ยว รดน้ำเก็บเกี่ยวต่อไปก็เหลือแค่ ขนของครับผม ซึ่ง เราจะเอาเป็นตัวนี้ ผมเอาเฟสสองตัว เพราะว่ามันรดน้ำได้ด้วย อ่ารดน้ำได้ด้วยแล้วก็ต่อไปผมเอาลิงขนของสามตัว อ่าเพราะว่ามันเอ่อปลูกได้ด้วย เออเออโอเคปลูกได้ด้วยถือของได้ด้วยส่งของได้ด้วยส่วนอีกตัวเดี๋ยวผมเล็งไว้แล้วเอาตัวนี้ ตัว ไหนอะเมื่อกี้ตัวที่มันปลูกน่ะปลูกสามผมเอาตัวนี้ไหม ตัวนี้ปลูกสองพอ อืมบัฟมันติดลบนะผมไม่แบบ นี่ครับผมอ่านี่ปลูกสอง อ่าโอเค ตอนนี้ทีมเราครบละขุดห้า ลดน้ำ สามขุดห้าลดน้ำสาม ตัวนี้เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวกับปลูก ห้าตัวแล้วก็จุดไฟหนึ่งตัวครับผมอ่ะ ผมว่าแค่นี้น่าจะโอเคละ ดูดิทำงานกันขยันขันแข็งครับผมดู แร่จ๋าพี่มาแล้วแต่ว่า เอ่อทีมนี้มันป่วยเห็นไหมครับเพราะว่าผมเอามาจากฐานอื่นฐานอื่นตอนนั้นมันไม่สบายเนาะ อ้าว เตียงผม ไม่พอครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลเวลขึ้นอ่า เลเวลขึ้นเตียงก็เลยไม่พอเนาะ ผมสร้างเตียงให้เขา อันนี้อะไรวะ เออ โอเคเตียงขัด โอ้โหหน่วยกำลัง มาแล้วเอามาแล้วครับผมมันจะรีบมาทำงานครับผมเนี่ย อ่าโอเค ตรงนี้ focus on work โอเคเดี๋ยวผมทำอันนี้ด้วย นี่ครับผม อันนี้ มันจะเพิ่มความสามารถในการ ขุดแร่ ซึ่ง มันดียังไงก็คือ เดี๋ยวผมทำตัวนี้ก็ได้ห้าสิบอันใช่ไหม เพราะว่าเรามีตัวจุดไฟสำหรับทำอาหารแล้วเดี๋ยวเราก็เนี่ยใช้เหล็กห้าสิบอันเดี๋ยวลองดูได้ไหม โอเคปึ้งอ่าเดี๋ยวเหล็กห้าสิบอันเราครบปุ๊บ เหล็กห้าสิบอันครบปุ๊บเราจะมาทำตัวตัวนี้ นี่มันคือ เหมือนกับ buff อะครับผมเหมือน buff เนาะก็คือเป็น item ตกแต่งที่เป็น buff ก็คืออันเนี้ยจะเพิ่มการขุดแร่เพิ่มความเร็วการขุดแร่อันนี้เพิ่มความเร็วในการตัดต้นไม้อันนี้เพิ่มความเร็วในการเก็บเกี่ยวเดี๋ยวก็จะทำอันนี้ด้วยเดี๋ยวทำอันนี้ด้วย เอ่อแล้วก็อันนี้เพิ่ม ความเร็วในการเก็บเกี่ยวนี่เพิ่มความเร็วในการปลูกอ่าเดี๋ยวทำอันนี้ด้วย ทำตรง โน้นดีกว่าโน้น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  อืม อ่าแล้วก็ล้อมรั้วด้วยนะครับผมเพราะว่าบางจุด มันแล้วแต่จุดที่คุณไป คือไอ้จุดที่ผมมาเนี่ย จุดที่ผมมาเนี่ยแม่งม่อนโคตรเยอะเลยครับผมแล้วม่อนมันเก่งนะเลเวลยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าผมเลยต้องล้อมรั้วเนาะ ไม่งั้นมันจะสู้กันตลอดเวลาแล้วมันไม่ได้อะ แต่ถ้าจุดอื่นที่คุณไปมันไม่มีม่อนคุณก็ชิวๆไม่จำเป็นต้องล้อมก็ได้เพราะว่าจากที่ผมสังเกตมา การ raid เวลาที่โดนบุกอะมัน ผมไม่รู้ว่ามันมาหรือเปล่าแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเรายืนอยู่อย่างเงี้ยมันจะมาแต่ฐานเนี้ยเราไม่ค่อยได้มาอยู่ครับผม เออ ฐานนี้เราไม่ค่อยไม่ได้ไม่ค่อยได้มาอยู่ละเราอยู่อีกฐานหนึ่ง ปึ้ง ก็เอาแร่กลับบ้านครับผม จริงๆจะหลอมที่นี่ก็ได้นะแต่ผมไปหลอมโน่นดีกว่า อุ้ย อะไรวะเราหลอมโน่นห้าสิบแล้วเหลือนี่เพียบอ่าโอเคนี่เห็นไหม ผมเอามานี่ ร้อยเจ็ดสิบสี่เนาะซึ่งน้ำหนักเกินเนี่ยผมโยนทิ้งเลย drop นะครับผมปึ้งไป drop ไว้ตรงนั้นแล้วก็ผมจะเดินมาที่อ่าตัวนี้ อ่า ไม่ได้โอเค drop ปึ้งอ่าผมจะ ผมจะวาร์ปอ่า ไม่ได้ ไม่ยอมเก็บ อ่าเก็บมาละเก็บมาละแล้วก็เนี่ยผมเก็บมาแล้วเห็นไหมน้ำหนักเกินแต่ตรงนี้ผมสามารถวาร์ปได้ผมก็วาร์ปกลับบ้านละ ซึ่ง เฮ้กลับบ้านมาแล้วครับผมได้เหล็กมาแล้วแล้วก็ เอามาโยนเลย โยนทิ้ง drop drop นะครับผมอย่าไป discard นะ ปึ้งเก็บมาแล้วก็เอามาใส่กล่อง ปึ้งเกมนี้ก็คือถ้าคุณขอแค่คุณเอาใส่กล่องมัน มันก็จะถือว่าอยู่ใน ฐานเราแล้วเนาะทำให้เกมนี้มันดีเพราะว่า เเขาเรียกว่าอะไร quality of life มันดีนะผม ถ้า เกมมันจะพลิกเลยนะผมถ้าเวลาคุณจะ craft คุณจะอะไรคุณจะต้องไปเอาของมาใส่ตัวไว้แบบนี้โคตรเกลียดเลยนะ อ่ะนี่ ก็ cancel ไม่ได้ด้วย อ๋อมันเสร็จแล้วห้าสิบเก้าอันนี่นะผม ก็เรามาเรามีร้อยหกสิบอันปึ้งเอาทำละแปดสิบ นี่ มาละลูกพี่มาเผาอะ ตัวนี้ฟักไข่ได้ไหม ฟักไข่ได้มาหนึ่งตัวแล้วก็ได้มาจาก ไปช่วยมาอีกหนึ่งตัวช่วยจากในกรงเนาะนี่เผาชิวๆเหล็กเต็มเป่าครับผมผมบอกเลยเนี่ย นี่สองร้อยกว่า โอ้ ไอ้ผมไปดูไข่ก่อนไข่ผมจะฟักเสร็จยัง มันก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับการทำเหมือง ขอเปิดไข่ เดี๋ยวเปิดไข่เสร็จผมพอชี้ให้ดูว่าเหมืองอยู่ตรงไหนมั่ง ได้อะไรอ่ะ เอ้า ได้ค้างคาวครับผม เดี๋ยวเราต้องไปเพิ่มกำลังผลิตที่นู่นแล้วดิแหม ล็อกกี้อ่ะไป ล็อกกี้ไป อ่ามันแล้วแต่ไข่นะผมมันมีไข่เล็กกับไข่ใหญ่นะถ้าไข่ใหญ่จะนานหน่อย ได้ค้างคาวเราก็ไปเพิ่มกำลังผลิตเพื่อเอาค้างคาวใส่นี่ดีป่ะผมเอาค้างคาวใส่นี่ก็ได้นะไม่เอา กดผิด วาร์ปไปเหมืองไอเหมืองผมอยู่ต้น เอาค้างคาวมาเพิ่ม <laughs> แวนการ์ด แวนการ์ดคืออะไร โหเพิ่มโจมตีเราครับผมตัวนี้อย่างเด็ดเลยล่ะถ้าเราใส่ไว้เรา เก่งนะแต่ว่า เอาไว้ก่อน เราต้องการ เอาลิงออกแล้วกัน อืมผมว่าลิงมันช่วยกันปลูกได้แล้วผมเอาตัวนี้ออกดีกว่า ข้าวนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวครับผม ดูสิเมื่อกี้เราไม่อยู่ ไม่สี่สิบห้าแล้วครับผมไวเหมือนโกหกอะ่ะ เอาชิงกลับไปที่ แต่นี่เดี๋ยวผมจะต้องไปทำยามาเพื่อมารักษาพวกนี้ก่อนเนาะ มันป่วยกันอะเอ๊ะผมมีนี่อะไรนะ medical supply รักษา uncle ครับผม uncle ตัวนู้นเป็น uncle ก็คือไอ้ข้าวตัวนู้น แล้วมันตัวไหนใครจะไปรู้เนี่ย เวลามันทำงานมันไม่ได้มันกดไม่ได้ โอ้ยช่างมันไว้ผมรักษาทีหลัง อ่ะ ก็ให้ดูนะครับผม รอบ นี่เนาะ เหมือง ก็จะมี จุด เนี่ยจุดที่เป็นรูปแท่งเนี่ยคุณก็ไปดูแผนที่คุณแล้วก็คุณลองบินไปหาดูนะครับผม นี่ดึงๆตรงนี้ อันนี้ผมอยู่ตรงนี้นะ อ่าเนี่ยคุณเซฟด้านตรงนี้เก็บไว้แล้วคุณก็ไปบินบินหาดูนะมี เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดจุดครับผมไปหาดู เออแล้วผมจะแนะนำว่าจุดสร้างฐานหรือว่าจุดสร้างอะไรที่ดีอ่ะมันจะดียังไงดูยังไงให้ดูที่แม่งเรียบๆครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันชอบบั๊กเกมนี้มันมันยังมีบั๊กเรื่องของ monster มันไปติดไปเดินติดเดินอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นที่ดีที่สุดไม่ใช่แบบว่ามีทรัพยากรเยอะอะไรอย่างเงี้ยให้หาที่มันเรียบๆครับผมเออ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเนี่ย พวกไม้พวกหินเนี่ยเราสามารถสร้าง logging site สร้างอันนี้ได้อยู่แล้วนี่สองอันนี้ ที่เราต้องการคือ แร่เหล็กอ่าแร่เหล็กทำเหมือง เห็นไหมอ่า พวกไม้พวกหินผมไม่ต้องการแล้วผมทุบทิ้งหมดเลย หรือว่าถ้าเราไม่เอาตัว ตัวที่อันนี้มาได้เราก็ไม่เป็นไรหรอก ตัวที่มันตัดไม้มาอย่างไอ้ช้างเนี่ยบางทีมันก็จะเดินไปตัดไม้ แต่นี่โอ้โหขยันขันแข่งกันมากเลยอ่ะ โอ้ดูซิได้เท่าไหร่ละ โอ้ได้มาอีกสี่สิบแล้วครับผมไปกลับบ้าน <laughs> ก็น่าจะฝากไว้เท่านี้เนาะสำหรับ การทำเหมืองแร่ในฐาน อันที่สองของเราก็คือฐานตอนที่เรา ตอนฐานเราเลเวลสิบนั่นเองเราก็ไปทำเหมืองแร่โอ้ผมมีแมมมอสนี่อีกอันเดี๋ยวผมแมมมอสไปใส่นู่นดีกว่า ผมไม่ชอบมันอยู่ตรงนี้มันตัวใหญ่มันเกะกะครับผม ก็สำหรับใคร กำลังหงุดหงิดกับการที่จะต้องหาเหล็กมาทำเนาะเพราะเนี่ย quest หลังๆมันหา เนี่ยดู quest นะ ให้ทำ production assembly line level สองแล้วก็ high quality hot spring ครับผมคุณดู นี่ ใช้เหล็กหนึ่งร้อยคุณเห็นไหม มันไม่ใช่เหล็กอ่ะมันเป็นโลหะอ่าถ้าเหล็กมันต้องเป็น steel นะใช้เหล็กหนึ่งร้อยแล้วก็ นี่อันก่อนหน้าทำให้ทำเรา นี่ นี่ห้าสิบครับผม นี่ใช้ซีเมนต์นะนี่ใช้ซีเมนต์ ยังไม่ได้ดูเลยซีเมนต์ใช้อะไรทำวะ ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่าเออโม้เยอะเสียเวลาว่ะ ยี่สิบกว่านาที อืม ลืมเอาไปใส่ โอ้ห้าสิบอันแล้ววะ นี่แป๊บเดียวเนาะคุณเห็นผมมาแป๊บเดียวอ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ